สำหรับสถานการณ์ในประเทศพม่าเองเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปว่าวันก่อนเกิดเหตุการณ์ที่นายทหารนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเผด็จการพม่าท่านหนึ่งเสียชีวิตไปนะครับท่ามกลางความยินดีปรีดาของคนพม่านะครับถึงการตายของจอมพลเผด็จการนะครับวันนี้สถานการณ์ของกองทัพพม่าถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ กองทัพพม่าระส่ำระสายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเคยได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปว่าณวันนี้มิงออนไลน์ใช้วิธีกวาดต้อนคนพม่าไปเป็นทหารนะครับแต่ว่า ในหลายพื้นที่ในการกวาดต้อนคนไปเป็นทหารเนี่ยนะครับคนไม่อยากไปเพราะว่าหนึ่งคนเกลียดเผด็จการ นะครับสองนอกเหนือจากเกลียดเผด็จการคนเกลียดทหารผมไม่ได้พูดเพียงประเทศไทยนะครับแต่ผมพูดถึงพม่าว่าคนเกลียดผู้นำเผด็จการ นะครับและสองคนเกลียดกองทัพนะครับและสามคนต้องการประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นคนไม่อยากถูกเกณฑ์ทหารคนเกลียดทหารและคนไม่อยากถูกเกณฑ์ทหารด้วยนะครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในพม่าตอนนี้คือมิงออนไลน์ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปเกณฑ์คนมาเป็นทหารไปจับคนหนุ่มมาเป็นทหารออกกฎหมายว่าคนอายุไม่ถึงห้าสิบห้าต้องกลับมาเป็นทหารลงทะเบียนประจำการให้หมดนะครับวันนี้มันมีรายงานข่าวในประเทศพม่าออกมาว่ามันเกิดปรากฏการณ์ที่ทหารเกณฑ์หนีออกจากค่ายทหารแล้ว พม่าจับคนไปการเป็นทหารเกณฑ์แต่คนที่ถูกจับไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยหนีออกจากค่ายทหารนะครับวันนี้มีรายงานนะครับในเมียนมานิวส์เขาระบุเอาไว้ว่ามี ทหารเกณฑ์นะครับแหกค่ายทหารเกิดขึ้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเลยเคยรายงานให้ผู้ชมฟังไปแล้วนะครับว่าปรากฏการณ์ที่ทหารเกณฑ์หนีจากค่ายทหารเนี่ยมันเริ่มเกิดในประเทศพม่าวันนี้นะครับสื่อของประเทศพม่ารายงานข่าวนี้นะครับว่าในค่ายทหารแห่งหนึ่งในประเทศพม่าทหารเกณฑ์ซึ่งถูกจับเข้าค่ายนั้นหนีออกจากค่ายจำนวนทั้งสิ้นสิบเก้าคนนะครับแหกค่ายทหารหนี ลองคิดอย่างนี้นะครับ ค่ายทหารควรจะ รั้วรอบขอบชิด ควรจะเป็นค่ายซึ่งแข็งแกร่งจนทหารเกณฑ์หนีไม่ได้นึกถึงอย่างในเมืองไทยอะครับทหารเกณฑ์เคยมีไหมครับหนีออกจากค่ายได้จำนวนขนาดนี้ไม่มีอาจจะหนีไปกินเหล้านะครับหนีไปเข้าบาร์นะครับแต่ถึงขั้นหนีแบบไม่ไปหนีหนีจากการเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่มันเกิดขึ้นในประเทศพม่าแล้วมันเป็นข่าวใหญ่ซึ่งสะท้อนว่าวันนี้ไอ้ขบวนการของเสรีชนที่ถูกบังคับให้ไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยนะครับเขาไม่ยอม เขาถูกบังคับให้ไปรบเขาถูกบังคับให้เกณฑ์ทหารแต่เมื่อจับเขาไปเป็นทหารเกณฑ์เขาหนี แล้วผมตามข่าวพม่ามาเนี่ยวันนี้ไม่ใช่ข่าวนี้ครั้งแรกมันเคยมีแบบนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง สองสาม วันที่ผ่านมาเคยรายงานว่ากองทัพชาติพันธุ์น่าจะเป็นอารักันเนี่ยบุกไปถึงที่ตั้งค่ายทหารพม่าแล้วเอาคนที่ถูกเกณฑ์ทหารเนี่ยหนีพาหนี มันเกิดแบบนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่มีรายงานว่าทหารเกณฑ์หนีทั้งโดยแหกค่ายทหารเกณฑ์หนีและมีกองทัพชาติพันธุ์พาช่วยหนีเป็นรายงานข่าวในประเทศพม่าที่สะท้อนเห็นอย่างเจ็บปวดที่สุดว่าวันนี้อวสานของมิงออนไลน์กำลังเคาะประตูมาถึงแล้ว กำลังรบที่เคยมีร่อยหรอต้องเกณฑ์ทหารบังคับคนมาเป็นทหารเกณฑ์เพราะคนไม่อยากรบ เมื่อบังคับคนมาเป็นทหารเกณฑ์คนแห่หนีจากค่ายทหาร นะครับแล้วถ้าแขกหนีจากค่ายทหารกรณีนี้ได้เนี่ยกรณีอื่นเขาจะหนีได้ไหมล่ะถ้ากรณีอื่นเขาหนีได้เนี่ยมิงออนไลน์จะไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าทหารเกณฑ์ตัวเองเนี่ยมีกำลังพลจริงๆเหลือเท่าไหร่ แล้วผมยังสงสัยด้วยซ้ำไปว่าไอ้การที่ทหารเกณฑ์หนีได้เนี่ยเพราะทหารที่คุมค่ายจงใจปล่อยให้หนีด้วยหรือเปล่า มันแอบติดสินบนให้ทหารปล่อยด้วยหรือเปล่าเพราะทุกค่ายค่ายทหารเนี่ยมันต้องมีทหารคุมปืนคุมไว้ทั้งนั้นนะครับแล้วทหารเกณฑ์ซึ่งไม่มีปืนเนี่ยหนีได้อย่างไร แปลว่ามันอาจจะมีการช่วยพาทหารเกณฑ์หนีหรือเปล่ากองทัพพม่ามีไส้ศึกภายในที่ปล่อยทหารเกณฑ์หนีเพราะไม่ต้องการสนับสนุนให้มิงออนไลน์เป็นผู้นำประเทศต่อไปแล้วหรือเปล่าเรากำลังเห็นการปฏิวัติโดยทหารพม่าอย่างลับๆด้วยการแอบปล่อยคนออกจากค่ายทหารหรือเปล่า นะครับมันมีความเป็นไปได้ที่ต้องติดตามหมดเลยแต่วันนี้ทหารเกณฑ์หนีออกจากกองทัพมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะทหารเกณฑ์ไม่มีปืนทหารที่คุมมันมีปืนถ้าทหารที่คุมแล้วมีปืนยิงเนี่ยทหารเกณฑ์หนีไม่ได้ เนี่ยมันถึงน่าสนใจครับว่าหลังจากนี้มันจะไปเกิดที่ไหนอีกบ้างและนอกเหนือจากหลังจากนี้จะไปเกิดที่ไหนบ้างกรณีทหารเกณฑ์หนีจากค่ายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับถ้ามันเกิดเพราะทหารพม่าจงใจปล่อย ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งแปลว่าในอนาคตมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับแล้วพม่าจะเกิดปัญหาทหารเกณฑ์หาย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 ไปเรื่อยๆแล้วมิงออนไลน์ความหายนะจะตามมานะครับอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจในประเทศพม่าเช่นเดียวกันมีรายงานข่าวคู่ขนานมานะครับบอกว่า ในประเทศพม่าเองนอกเหนือจากจำนวนทหารเกณฑ์จะค่อยๆร่อยหรอจะค่อยๆที่หนีหนีออกจากค่ายทหารจะเพิ่มขึ้นตอนนี้ปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศพม่านะครับก็คือ นายพลซึ่งเป็นคนดูแลการเกณฑ์ทหารออกมาให้สัมภาษณ์นะครับนายพลติงอ่องซานออกมาให้สัมภาษณ์นายพลติงอ่องซานเนี่ยเป็นผู้บัญชาการการเกณฑ์ทหารนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในพม่าคือจำนวนทหาร เกณฑ์มีไม่พอกับกำลังรบที่ต้องการ นะครับตอนนี้กองทัพพม่าต้องเร่งเกณฑ์ทหารให้มากขึ้นเพื่อให้จำนวนทหารเกณฑ์มีมากพอตามที่ต้องการนะครับเรื่องนี้สำคัญอย่างไรนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมึงเมคข่าวเองหรือเปล่าผมไม่เมคข่าวเองนะครับเอาข่าวจากภาษาพม่ามาให้ดูอีกนะครับทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมดนะครับข่าวนี้ในภาษาพม่ารายงานแบบนี้ชัดๆนะครับว่า ทหารพม่าตอนนี้นะครับไม่พอ ทหารเกณฑ์มีไม่พอนะครับมีปรากฏการทหารไม่พอรบเพราะฉะนั้นทหารเกณฑ์หนีค่ายเป็นปัญหาที่หนึ่งนะครับทหารไม่พอรบเป็นปัญหาที่สองนะครับแล้วถ้าทหารไม่พอรบก็เกิดแล้วทหารเกณฑ์หนีค่ายก็เกิดอีกแล้วมิงออนไลน์จะเอาอะไรไปสู้กับกองทัพฝ่ายต่อต้านนะครับ มันไม่มีแล้วมันกำลังพลที่ร่อยหรอเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งมิงออนไลน์กำลังเผชิญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าความได้เปรียบของมิงออนไลน์ในแง่ของการควบคุม อากาศยานนะครับยังมีสูงอยู่นะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาได้รายงานให้ผู้ชมฟังถึงเหตุการณ์ที่กองทัพคะฉิ่นเนี่ยบุกยึดเมืองต่างๆในเขตพม่ามากขึ้นนะครับขยายแนวรบขยายอิทธิพลรบกับทหารพม่ามากขึ้นเกิดปรากฏการณ์วันเดียวถล่มสิบค่ายยึดได้ห้าค่ายแล้วในหนึ่งสัปดาห์ถล่มสิบสองค่ายนะครับดังนั้นตอนนี้ทหารพม่าโดยกองทัพมิงออนไลน์เริ่มมีปฏิบัติการเอาคืนแล้วภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ครับเป็นภาพของการยิงจรวดถล่มที่กองทัพพม่ามีต่อกองบัญชาการของกองทัพคะฉิ่นนะครับในเมืองไหลจาในภาพที่เกิดขึ้นนี้เป็นเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับเวลาประมาณ สี่ทุ่มครึ่งนะครับทหารพม่าได้มีการส่งเครื่องบินเจ็ตเอ่อ วาย สิบสอง นะครับ ทิ้งระเบิดโจมตีนะครับกองบัญชาการทหารของกองทัพคะฉิ่นหรือจุดที่พม่าชื่อว่าเป็นกองบัญชาการทหารของคะฉิ่นนะครับในเขตใกล้ๆเมืองไหลจานะครับใน การโจมตีทั้งสิ้นมีทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็มีรายงานนะครับว่าทหารพม่ากำลังเล็งที่จะโจมตีเมืองมิจิน่าซึ่งเป็นเมืองใหญ่ของกองทัพคะฉิ่นนะครับเป็นเมืองซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการทหารนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของพม่านะครับและทหารพม่าก็เล็งที่จะ โจมตีนะครับเมืองไหวมอซึ่งก่อนหน้านี้กองทัพคะฉิ่นได้ยึด เอาไว้ด้วยนะครับตอนนี้การโจมตีของพม่า ที่เมืองมิจิน่านะครับการโจมตีของพม่าที่เมืองใหม่มอซึ่งกองทัพคะฉิ่นยึดได้นั้นเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับส่วนกองทัพคะฉิ่นเองก็พยายามจะตอบโต้นะครับด้วยการใช้ปืนต่อสู้อากาศยานนั้นตอบโต้นะครับด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าในรายงานล่าสุดนั้นการโจมตีด้วยเครื่องบินรบอย่างดุเดือดเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับส่วนความสูญเสียของกองทัพคะฉิ่นนั้นยังไม่มีรายงานออกมานะครับว่า เกิดความสูญเสียมากขนาดไหนนะครับการโจมตีที่ฐานพม่ามีต่อกองทัพคะฉิ่นนั้นก็น่าจะเป็นผลจากความไม่พอใจที่กองทัพคะฉิ่นนั้นยึดฐานสำคัญสำคัญของฐานพม่าในเมืองไหวมอได้อย่างต่อเนื่องนะครับและเบ็ดเสร็จตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับรวมทั้งการที่กองทัพคะฉิ่นล่าสุดนะครับในวันที่ สิบเอ็ด ตอน สองทุ่มครึ่งก็ยึดค่ายทหารพม่าที่กองร้อยสามสองหนึ่งได้ด้วยนะครับค่ายกองร้อยสามสองหนึ่งเนี่ยเป็นกองร้อยที่เข้มแข็งมากของทหารพม่านะครับดังนั้นเมื่อยึดได้นะครับกองทัพพม่าสูญเสียฐานที่มั่นหลักไปนะครับก็เลยทำให้มีการโจมตีกองทัพคะฉิ่นด้วยการทิ้งระเบิดทางอากาศยานนะครับเพื่อที่จะ ทำให้คะฉิ่นล่าถอยนะครับแล้วก็ทำให้พม่ามีโอกาสจะยึดเขตเมืองไหวมอรวมทั้งฐานที่มั่นของกองร้อยสามศูนย์หนึ่งกลับมานะครับตอนนี้ก็มีรายงานนะครับว่า การยิงนะครับจรวดจากเมืองมิจิน่านะครับซึ่งเป็นกองบัญชาการทหารของพม่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปยังเมืองไหวมอก็เกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับประชาชนเองในพื้นที่ก็แห่หนีตายกันเพราะกลัวว่าจะโดนลูกหลงจากการปะทะหรือการทิ้งระเบิดของทหารพม่าต่อทหารคะฉิ่นนะครับสถานการณ์ตอนนี้ดุเดือดเข้มข้นนะครับกองทัพคะฉิ่นได้เปรียบเรื่องการต่อสู้ภาคพื้นดินแต่ทหารพม่านั้นใช้ การโจมตีนะครับทางอากาศนะครับซึ่งก็เป็นการโจมตีทางวิการยามวิกาลนะครับซึ่งกองทัพคะฉิ่นอาจจะยังไม่พร้อมจะตอบโต้นะครับถึงแม้จะมีปืนต่อสู้อากาศยานต่างๆก็ตามนะครับล่าสุดนะครับมีรายงานนะครับว่า กองทัพคะฉิ่นนะครับ กองทัพพม่านะครับมีการประกาศว่าอาจจะปิดล้อมทางเข้าออกเมืองมิจิน่าซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการทหารพม่าเพราะกังวลว่ากองทัพคะฉิ่นนั้นจะบุกเข้ามาโจมตีในเขตเมืองมิจิน่านะครับอันนี้เป็นรายงานล่าสุดที่เมื่อกองทัพคะฉิ่นยึดเมืองไหวมอได้นะครับกองทัพพม่าหวั่นเกรงว่าการยึดตรงนั้นจะรามมาเป็นการยึดหรือการบุกพื้นที่กองบัญชาการทหารภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงมีรายงานล่าสุดนะครับว่าเมืองมิจิน่าซึ่งเป็นที่ตั้งกองบัญชาการทหารภาคตะวันออกเฉียงเหนือของพม่านั้นจะถูกปิดแล้วนะครับเพราะกองทัพพม่ากลัวว่าคะฉิ่นจะขยายแนวรบมาจนถึงเมืองมิจิน่านะครับหลังจากสามารถยึดโจมตีเมืองหวายมอได้สำเร็จนะครับถ้าตีหมายหวายมอได้นะครับเป้าถัดไปของกองทัพคะฉิ่นคือบุกมิจิน่าซึ่งเป็นที่ที่ตั้งของกองบัญชาการทหารภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างแน่นอนนะครับดังนั้นมีแนวคิดนะครับว่าพม่าจะปิด ทางเข้าออกมิจิน่าซึ่งมีจุดยุทธศาสตร์อยู่ที่สะพานแห่งหนึ่งนะครับที่จะถูกปิดตายทันทีเพื่อไม่ให้ทหารของคะฉิ่นนั้นบุกเข้ามาโจมตีเมืองมิจิน่าได้นะครับเพราะว่ามิจิน่าเองในอดีตในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนั้นก็ถูกโจมตีนะครับที่กองทัพอากาศนะครับโดยมีรายงานว่า เป็นการยิงจรวดนะครับโจมตีจากฝ่ายกองทัพคะฉิ่นมาที่สนามบินกองทัพอากาศในเมืองมิจิน่าในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมดังนั้นกองทัพคะฉิ่นเคยแสดงเห็นแล้วนะครับว่ามีศักยภาพในการยิงนะครับในการระเบิดนะครับสนามบินของกองทัพพม่าได้นะครับในเขตเมืองมิจิน่าดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าเมื่อกองทัพพม่าได้รับบทเรียนแบบนี้การปิดเมืองอาจจะเกิดขึ้นเราไม่ค่อยเห็นนะครับการที่พรรคเออฝ่ายซึ่งเป็นรัฐบาลเนี่ยต้องปิดเมืองเพื่อเพราะว่ากลัวฝ่ายต่อต้านโจมตีแต่ว่าที่พม่าวันนี้กำลังเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับก็น่าติดตามนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเพราะมันเป็นภาพลักษณ์ว่าสถานทหารพม่าตอนนี้เองก็มีความหวั่นเกรงนะครับว่าไม่สามารถจะควบคุมสถานการณ์ต่างๆในพื้นที่นี้ได้นะครับ ช้าไปสี่สิบวิอันนี้คุยเรื่องอะไรกันครับไม่แน่ใจ นะครับอันนี้คุยเรื่องอะไรครับเนี่ยนะครับ อ่ะโอเคนะครับในช่องแชทผมไม่แน่ใจว่าคุยกันเรื่องอะไรกันอยู่แล้วนะครับ อ่าขอบคุณคุณวงเดือนและน้องกิ๊กด้วยนะครับและทุกท่านที่สนับสนุนมาทางช่อง Super Chat ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนอกเหนือจากสถานการณ์ในเมืองมิจิน่ากับกองทัพคะฉิ่นที่ถูกฝ่ายพม่าโจมตีแล้วนะครับก็มีรายงานนะครับว่าทหารของกองทัพคะฉิ่นเนี่ยนะครับสามารถจะโจมตีทหารพม่าเพิ่มได้อีกในสองค่ายด้วยกันนะครับนั่นคือค่ายที่มีชื่อว่าค่ายสามหนึ่งเก้ากับค่ายหกศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นรายงาน ล่าสุดที่เพิ่งมีการส่งเข้ามานะครับว่า กองทัพคะฉิ่นนั้นสามารถจะ โจมตีทหารพม่านะครับแล้วยึดค่ายทหารพม่าได้อีกสองค่ายนะครับเป็นค่ายซึ่งมีชื่อเป็นรหัสว่าค่ายสามสอง สามหนึ่งเก้าแล้วก็ค่ายหกศูนย์หนึ่งนะครับ ใน คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อจากช่วง ย่ำรุ่งของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นก็สองค่ายนี้เป็นค่ายสุดท้ายของทหารพม่าที่ยังเหลืออยู่นะครับใน เมืองหมันศรีนะครับซึ่งกองทัพคะฉิ่นโจมตีมาตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาทหารพม่าไม่เหลือแล้วแม้แต่ค่ายเดียวนะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดเหลือแค่สองค่ายนี้ซึ่งตอนนี้นะครับค่ายนี้ก็ถูกพม่ากองทัพคะฉิ่นตีแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็แปลว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับกองทัพคะฉิ่นยึดเมืองมั่นศรีได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับทหารพม่าไม่สามารถจะสู้กับคะฉิ่นทางภาคพื้นดินในเขตเมืองนี้ได้แล้วเหลือเพียงแค่การโจมตีทางอากาศเพียงอย่างเดียวนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญมากของกองทัพคะฉิ่นแล้วก็เป็นการสูญเสียสำคัญของทหารพม่านะครับ ในการยึดค่ายสามหนึ่งเก้าหกศูนย์หนึ่งนะครับหรือว่าเมื่อวานนี้ก็มีการยึดอีกค่ายหนึ่งในอีกพื้นที่หนึ่งก็คือค่ายสามสองหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็เป็นค่ายที่แข็งแกร่งของทหารพม่านะครับที่ก็ถูกตีแตกโดยกองทัพคะฉิ่นไปอีก เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเห็นภาพใหญ่แบบนี้ก็จะเข้าใจนะครับว่าทำไมทหารพม่าต้องเร่งโจมตีคะฉิ่นนะครับโดยการโจมตีทางอากาศนะครับเพราะว่าหากยังปล่อยให้กองทัพคะฉิ่นนั้นเป็นฝ่ายยึดค่ายทหารต่างๆได้อย่างสบายใจนะครับทหารพม่าก็จะยิ่งสูญเสียขวัญและกำลังใจในการสู้รบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พม่าถูกสาปไม่วันนี้ขับรถส่งอ๋อคุณนิติพลบอกว่าขับรถส่งลูกโอเคครับเห็นแล้วครับขอบคุณมากนะครับ หากพม่าเป็นประชาธิปไตยคนไทยเรียนภาษาพม่าไว้เลยขอบคุณนะครับคุณนิติพลสนับสนุนเข้ามานะครับไปส่งลูกนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในกรณีของกองทัพคะฉิ่นวันนี้ความคืบหน้าก็ เป็นแบบนี้นะครับในกรณีของกองทัพอารักันนะครับในเขต ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศพม่านะครับก็มีการยึดเมืองที่มีชื่อว่าเมืองตันเวได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในการยึดนะครับเมืองตันเวส่วนนี้นะครับ ในหมู่บ้านที่มีชื่อว่าหมู่บ้านชเวเลนั้นกองทัพอารักันนะครับซึ่งอยู่ในเขตรัฐยะไข่เขาระบุว่าเขาสามารถสังหารทหารพม่าได้ประมาณสามสิบคนแล้วก็มีการเผยแพร่ภาพนะครับของทหารพม่าที่กองทัพฝ่ายต่อต้าน คือกองทัพอารักันเนี่ยสามารถจะสังหารได้นะครับใน เมืองชเวหมู่บ้านชเวเลนะครับในเขต เมืองตันเวนะครับในวันที่สิบแปดตั้งแต่เวลาตีห้าถึงบ่ายสองโมงนะครับซึ่งเขาสามารถจะยึดปืนได้ทั้งสิ้นสี่สิบห้ากระบอกนะครับรวมทั้งอาวุธนะครับและอุปกรณ์ทางทหารต่างๆอีกจำนวนมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่สุดคือจำนวนทหารพม่าที่สูญเสียในกรณีนี้สูงถึงสามสิบกว่านายนะครับซึ่งถือว่าเป็นการสูญเสียระดับแทบจะเกือบครึ่งหนึ่งของกองร้อย นะครับซึ่ง เป็นสัญญาณที่ไม่ดีกับทหารพม่ามากๆนะครับว่าทหารพม่าวันนี้ถ้าสูญเสียให้กับฝ่ายต่อต้านระดับเกือบจะครึ่งหนึ่งของกองร้อยนะครับแสดงเห็นว่าศักยภาพของทหารพม่าในการรบนั้นมันตกต่ำนะครับแล้วก็มันมีปัญหาอย่างมากนะครับอาจจะเป็นเรื่องสมรรถภาพในการรบนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการขาดแคลนกำลังพลนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของการขาดแคลน ยุทโธปกรณ์ต่างๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับแต่ในประเทศพม่าวันนี้ปัญหาแบบนี้มันกำลังเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็จะทำให้ ฝ่ายต่อต้านนะครับเขาได้อาวุธมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เกิดเหตุในประเทศพม่าวันนี้คือเกิดเหตุการณ์ที่ มีการวางระเบิดนะครับรถบรรทุกเมืองทหารนะครับในเขตถนนบันดาเรนะครับเวลาประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับมีการ วางระเบิดนะครับ รถทหารซึ่งผ่านมาที่ด่านแห่งหนึ่งนะครับ พร้อมกันทั้งสิ้นสิบเจ็ดคันนะครับฝ่าย กองทัพฝ่ายต่อต้านนะครับวางระเบิดได้ประสบความสำเร็จนะครับมีรถทหารเสียหายไปนะครับเพราะการวางระเบิดนะครับเป็นรถคันที่ห้าของทั้งหมดสิบเจ็ดคันในขบวนนี้นะครับซึ่งก็สภาพก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันนะครับ ไม่ได้มีรายงานเรื่องการเสียชีวิตของทหารเกิดขึ้นนะครับในกรณีนี้แต่มีรายงานของ ความสูญเสียนะครับในแง่ ยุทโธปกรณ์นะครับในแง่ ยุทธปัจจัยต่างๆของกองทัพพม่าเพราะฉะนั้นเป็นเป็นเป็นวันที่กองทหารพม่านั้นเริ่มกลับมาใช้การต่อสู้ทางอากาศนะครับในการต่อสู้กับฝ่ายต่อต้านนะครับในการโจมตีกองทัพประชาชน อย่างดุเดือดนะครับการต่อสู้กันของทหารพม่ากับกองทัพคะฉิ่นในเขต เมืองไหวมอนะครับก็เป็นชนวนให้ประชาชนจำนวนมากเนี่ยนะครับ พากันแห่หนีออกจากเมืองนะครับรวมทั้งตอนนี้การที่ทหารพม่าอาจจะมีการโจมตีนะครับด้วยการทิ้งระเบิดนะครับในเขต ใกล้ๆเมืองไหลจานะครับแล้วก็เมืองอื่นๆด้วยเนี่ยนะครับรวมทั้งการที่กองทัพฝ่ายคะฉิ่นนะครับพยายามจะโจมตีมิจิน่าซึ่งเป็นกองที่ตั้งของกองบัญชาการทหารภาคตะวันออกเฉียงเหนือของพม่าเองด้วยนะครับก็ทำให้เกิดภาพเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดนั่นก็คือชาวบ้านนะครับคนคะฉิ่นที่อยู่ในเมืองไหลจาซึ่งทหารพม่าต้องการจะโจมตีนะครับกับชาวบ้านที่เป็นคนคะฉิ่นซึ่งอยู่ในเมืองมิจิน่าซึ่งกองทัพคะฉิ่นต้องการจะโจมตีเนี่ยนะครับชาวบ้านหวั่นเกรงว่าจะโดนลูกหลงนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหลงของกองทัพคะฉิ่นเองนะครับหรือว่าลูกหลงของกองทัพพม่าเองดังนั้นชาวบ้านเองก็พยายามจะหนีตายจากเมืองไหลจานะครับกลุ่มที่หนีจากเมืองไหลจาคือกลุ่มที่กลัวทหารพม่ายิงนับกลัวทหารพม่าระเบิดนะครับก็หนีออกจากเมืองไหลจาขณะที่ชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งก็หนีจากเมืองมิจิน่ากลุ่มนี้กลัวว่าการสู้รบของกองทัพคะฉิ่นกับทหารพม่าในเมืองซึ่งเป็นที่มั่นของกองทัพพม่านะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นจะลุกลามเป็นการที่ประชาชนได้รับลูกหลงไปด้วยดังนั้นประชาชนเองในเขตเมืองมิจิน่านะครับก็ทยอยขนข้าวขนของหนีออกจากเมืองมิจิน่าด้วยเหมือนกันซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ที่ทำให้มิงออนไลน์นั้นสั่งปิดเมืองนี้เพราะถ้าประชาชนหนีออกจากเมืองหมดเมืองทั้งเมืองก็จะกลายเป็นเมืองร้างนะครับเมืองทั้งเมืองก็จะกลายเป็นเมืองผีแล้วมันก็จะยิ่งสะท้อนว่าคนพม่าวันนี้หมดความมั่นใจนะครับในการอยู่ภายใต้อำนาจรัฐของมิงออนไลน์ถึงขั้นต้องหนีตายเพื่อเอาตัวรอดดีกว่าจะอยู่ภายใต้การคุ้มครองของทหารซึ่งหมดสมรรถภาพนะครับหมดสมรรถนะแล้วก็ไม่มี ความพร้อมในการปกป้องประชาชนได้เพราะฉะนั้นภาพของประชาชนที่หนีออกจากจุดต่างๆนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าสงครามในพม่ามันจะต้องมีการเจรจากันเพื่อหาทางยุติปัญหานี้ไม่อย่างนั้น ประชาชนก็จะได้รับลูกหลงต่างๆอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ YouTube มีข้อขัดข้องทางเทคนิคนะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าคนยูทูบบอกว่าเปิดมาสี่โมงเย็นเจออาจารย์จัดสดแบบงงๆนะครับพอดีวันนี้ YouTube มันมีระบบขัดข้องนิดหน่อยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านที่ดูอยู่ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็อยากจะชวนทุกคนสมัครเป็นสมาชิกนะครับ YouTube SiroteTalk แบบรายเดือนกันนะครับถึงระบบจะ error ในเรื่องของยอดคนดูนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นไม่ error ไปด้วยนะครับอยากจะชวนทุกคนสมัครเป็นสมาชิก YouTube SiroteTalk แบบรายเดือนเพราะว่าการสมัครเป็นรายเดือนจะเป็นการสนับสนุนช่องนี้ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับสมัครได้โดยการเข้ามาที่นะครับหน้าแรกของ YouTube SiroteTalk นะครับแล้วก็เลือกสนับสนุนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code สามสิบห้า บาทเออเดือนละสามสิบห้าก็ได้นะครับเดือนละหกสิบห้าก็ได้เดือนละแปดสิบก็ได้ร้อยหนึ่งก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบก็ได้หรือหากท่านอยากสนับสนุนตามอัธยาศัยนะครับท่านก็ไปที่ คิว อาร์ Code ที่มุมซ้ายมือด้านล่างของจอนะครับเห็น คิว อาร์ Code แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจอนะครับแล้วก็สแกนทันทีนะครับหรือจะสนับสนุนด้วยการโอนมาที่ธนาคารกสิกรไทย เลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด ก็ได้นะครับ อันนี้ก็สะดวกนะครับแล้วก็สามารถทำได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด หากฟังไม่ทันนะครับก็จดตัวเลขบัญชีเอาไว้นะครับในตัวหนังสือที่เป็นตัวข้างล่างจะเห็นว่ามีตัวหนังสือสีขาวเลื่อนไปเรื่อยๆทางซ้ายขวาไปซ้ายเนี่ยจะมีเลขบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด ให้เลือกสนับสนุนได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับท่านที่สนับสนุนมาทางธนาคารกสิกรไทย